เฮ้ย รู้หรือเปล่า กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ มีหน่วยงานที่ช่วยเหลือท่านด้านคดีด้วยนะ
รู้สิ คดีท่านไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือคดีที่ไม่มีความคืบหน้า เรามีกลุ่มงานจัดการเรื่องราวร้องทุกข์พร้อมคอยช่วยเหลือท่าน
จริงเหรอ
จริงสิ แล้วถ้าหากท่านตกเป็นผู้เสียหายในคดีอาญา แต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
เรามีกลุ่มงานปฏิบัติการยุติธรรมเชิงรุกพร้อมลงพื้นที่อำนวยความสะดวกให้กับท่าน
อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลยสิ และถ้าหากท่านอยากได้คำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายด้านคดีต่างๆ เรามีทนายให้ท่านปรึกษาด้วยนะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
หากท่านเป็นชาวต่างชาติและอยากสื่อสาร เรามีล่ามคอยแปลภาษาให้กับท่าน
อย่างนั้นเลยเหรอ หากท่านมีปัญหาอยากสอบถามเพิ่มเติม โทร หนึ่ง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  กด เจ็ดเจ็ด
ฮะ อย่างนั้นเลยเหรอ